รีวิวรถเข้าใหม่ให้ 1 คันนะครับ กับรถยนต์ 7 ที่นั่งนะครับ เป็นทรงผมจะเรียกไงดี เป็นแวนได้ไหมนะครับ เพราะว่าจริงๆ มันก็คล้ายๆ SUV เนาะแต่ว่ามันเป็นท้ายตัดเป็น 7 ที่นั่งนะกับ Innova Crysta 2.8 ตัว G นะครับ ตอนนี้รุ่นนี้ป้ายแดงอยู่ 1,235,000 บาทนะครับ วันนี้เป็นมือ 2 ราคาคันนี้เหลือที่ 589,000 บาทนะครับ แล้วตัวรถเนี่ยได้สีขาวมุกเลย แล้วคันนี้ก็มีใบรับประกันยางมาให้แล้วก็โครงสร้างเดิมหมดนะครับ หน้าหลังพร้อมประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 2 ปีนะครับ ตัวรถได้สีขาวเดิมโรงงานนะครับ กระจกเป็นโตโยต้าแท้หมดทุกบานนะครับ ระบบส่องสว่างมันก็มีแค่โปรเจคเตอร์กับฮาโลเจนมีแค่นี้นะครับ แล้วก็มีชุดแต่งสเกิร์ตมารอบคัน ยางเป็นดันลอปปี 2025 นะครับ สัปดาห์ที่ 14 นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาตอนเดือน 6 นะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ กุญแจเป็นดอกพับอยู่นะครับนะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เลขไมล์160,000นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจอมีกล้องแอร์ออโต้นะ แล้วก็มีแอร์หลังนะครับนะเกียร์ก็เหมือน Fortuner นะเครื่องยนต์ 2.8 ตัวนี้ก็ใช้ใน Fortuner เหมือนกันนะครับ นี่กว้างมากอะนะ ผมลองไปนั่งด้านหลัง ผมว่านั่งสบายกว่าตัว Fortuner อะเพราะว่าความสูงจากพื้นมันไม่เยอะอะเวลามันขึ้นลงมันสะดวกกว่า เวลามันขึ้นลงมันสะดวกกว่านะมีไฟ ambient light นะ แล้วก็แอร์ด้านหลังก็เป็นอัตโนมัติเช่นกัน เบาะแถว 3 นะครับ ก็พับเหมือน Fortuner เลย แต่ว่าลักษณะการขับขี่ผมว่าขับง่ายกว่านะ ขับง่ายกว่าพวงมาลัยไม่หนักไม่ตึงตังอ่ะ ขับค่อนข้างง่ายนะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ เสรีไทย 64 นะ เรารับประกันโครงสร้างให้นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก น็อตไม่มีแกะสักตัวคันนี้นะ 589,000 บาท